ทุกอย่างที่เห็นเกิดจากการที่เราได้ดูแลเขาอย่างดี แก้วอินดี้กับชีวิตใหม่ในคอก ถึงแม้ว่าแก้วจะไม่ได้รับอิสระเหมือนอยู่ในป่าใหญ่ที่จะเดินไปไหนก็ได้ แต่ทุกอย่างที่ทำก็เพื่อความปลอดภัยของแก้ว บ่อยครั้งที่แก้วถูกทำร้ายและก็รอดกลับมา และครั้งสุดท้ายก็ถูกขู่ไว้จะโดนทำร้ายทั้งเจ้าหน้าที่และแก้วอินดี้ ทุกอย่างปล่อยวางไม่ได้ครับ เพื่อความปลอดภัยของแก้วและเจ้าหน้าที่ถึงแม้ว่าจะไม่อยากกักขังแก้วไว้ก็ต้องทำ เพราะไม่อยากสูญเสียหรือให้เขาถูกทำร้าย
โอ้นั่นน่ะเขาเขาโยกเล่นอย่างนั้นน่ะเหรอ ให้พี่เล่นด้วยได้ไหม
เชื่อว่าแก้วอยู่ในนี้ไม่นานหรอกครับ แค่จะยื้อให้ผ่านช่วงฤดูร้อนนี้เท่านั้น ซึ่งเป็นช่วงที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตของชาวบ้าน และถ้าทุกอย่างผ่านไป แก้วก็จะเปลี่ยนไปใช้พิกัดในการใช้ชีวิตใหม่ และช่วงนั้นแก้วก็จะไม่ยุ่งกับใครครับ เราจะไม่มีโอกาสได้เห็นแก้วอีกเกือบสองฤดู วันนี้ตอนนี้แก้วอยู่ในคอกก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุดครับ ถึงแม้ว่าเขาจะป่วนบ้าง แต่ก็ป่วนในคอกครับไหวอยู่ ที่เจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมดูแลและหาอาหารให้ทุกวันครับพลายคำน้อย อโลนบอย อยู่ตัวเดียวมานานแสนนาน เชื่อว่าอีกไม่นานนี้แหละครับ คงได้ย้ายบ้านใหม่ไปอยู่คชบาลลำปางครับ รอหมายกำหนดการนะว่าเขาเนี่ยจะย้ายไปเมื่อไหร่ ถ้าวันนั้นมาถึงเชื่อว่าพลายคำน้อยจะมีเรื่องราวสนุกมากขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าปัจจุบันพลายคำน้อยเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วครับ ถ้าไปอยู่คชบาล มีควานที่มีประสบการณ์คอยดูแล คอยสอน คอยบอก พลายคำน้อยเนี่ยเตรียมเป็นซุปตาของคชบาลลำปางได้เลยครับวันนั้นยังมาไม่ถึง วันนี้เขาอยู่ในมือพี่โบ พี่โบคอยดูแลทุกอย่าง วันนี้เนี่ยมีโอกาสเล่นสระใหม่ที่พลายคำน้อยเขาไม่คุ้นเคย น้องอาจจะตื่นตกใจบ้าง แต่ก็ยังเป็นพลายคำน้อยที่ไม่ค่อยจะกลัวอะไร พร้อมลุยทุกอย่างหลังจากที่เขาเนี่ยผ่านพ้นความกลัวแล้ว ดูสิครับนี่ขนาดกลัว ยังทุ่มเทกับการเล่นมากขนาดนี้ ถ้าไม่กลัวล่ะครับจะขนาดไหน สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากเจอพลายคำน้อยกับพี่โบมาเจอเขาได้นะครับที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรีพลายคำน้อยกับพี่โบรอเจอทุกคนอยู่นะครับ ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยความสุขของช้างป่าที่ยังต้องสู้ชีวิตในผืนป่าธรรมชาติโชคดีเหลือเกินครับที่ยังมีผืนป่าให้พวกเขาได้เดินได้หากินและได้ใช้ชีวิตอย่างที่ควรจะเป็น มันคือภาพที่งดงามและทรงคุณค่ามากๆช้างป่าสัตว์สังคมที่อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวพวกเขามีโครงสร้างชัดเจนมีผู้นำมีผู้อาวุโสมีเยาว์วัยและมีความผูกพันแบบที่มนุษย์เองยังต้องเรียนรู้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์ที่สัตว์อย่างช้างมีลมหายใจเดียวกันและใช้ชีวิตเหมือนกับมนุษย์เราบนโลกใบนี้
เอ้ยมีคนอยู่น่ะ มีคนอยู่ หัวหน้าพิทักษ์
อยู่ไหน
อยู่หน้าบ้าน
แต่ความจริงอีกด้าน
เนี่ยบ้านเรานะ
มันโหดร้ายครับ เกินที่จะพูดออกมาได้หมด ผืนป่าค่อยๆหายไป ถูกแทนที่ด้วยสวน บ้าน รีสอร์ท ที่อ้างว่ารักธรรมชาติ ทั้งที่ธรรมชาตินั้นเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน เบื้องหลังการอนุรักษ์เหล่านั้น ก็คือคราบน้ำตาของสัตว์ป่าทั้งสิ้น
เดี๋ยวผมลดยนระยะไปหน่อยพอได้อยู่ บังไหมพี่
มนุษย์เลือดเย็นดีนะครับ ก็ได้แค่หวังว่าสักวัน ความจริงทั้งหมดจะถูกพูดอย่างตรงไปตรงมา และมีแนวทางที่ดีกว่านี้ในการอยู่ร่วมกัน หวังว่าสักวันบ้านของเขาจะได้กลับมาเป็นบ้าน บ้านที่มีแต่พวกเขาเท่านั้น ไม่มีใครแย่ง ไม่มีใครล้ำเข้าไป และนั่นแหละครับก็คือบ้านของช้างป่าอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกๆการดูแล
เข้าป่าละ
เข้าป่าแล้วเขาไม่ออก
เขาอาจจะอยู่ในป่า ถ้าเดินมาตอนที่แรกเขาอยู่ข้างนอกเขาอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวกลับแล้วพี่อ๋อง
ครับผม
แต่ที่ไป แต่วันนั้นมาอยู่ในบ้าน ยืนเดินเขายืนยืนเหมือนเขาเป็นคนป่า ไม่ใช่ แต่วันนั้นมาอยู่ในบ้านเลย